ห้า ในปาราชิกสิกขาบทที่สี่ ทรงห้ามมิให้ภิกษุอวดอุตตรมนุสสธรรมที่ไม่มีในตน ใครขืนทำเป็นปาราชิก ขาดจากความเป็นพระ ถ้าหากว่าอุตริมนุสสธรรมนั้นมีจริง บอกแก่อนุปสัมบันต้องปาจิตตีย์ โพธิรักษ์ประกาศตนเป็นพระอริยะ ทั้งต่อชาวบ้านและพระด้วยกัน ทั้งๆที่วินัยมีห้ามไว้ชัดเจนว่า ถ้ามีจริง บอก ต้องปาจิตตีย์ แต่กลับมองข้ามวินัย ยักย้ายไปหาหลัก ในทัศอภินหปัจจเวกขณะ ข้อที่สิบ ความว่า บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะทำให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขิน ในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในกาลภายหลัง โดยยกอธิบายความว่า โสหังปัจฉิเมกาเล สพรัมจารีหิปุตโธ นมกุภวิสามิ ที่แปลว่า เราอันเพื่อนบรรพชิตถามในกาลหลังแล้วจักไม่เก้อเขิน คำว่านมังกุ แปลเพียงว่าไม่เก้อเขิน ไม่กระดาก เท่านั้น หาได้หมายถึงการเปิดโอกาสให้บอกไม่ ถ้าท่านจะบอกกันในหมู่พระอริยะด้วยกัน ท่านมีอริยะโวหารที่ฟังเข้าใจกันได้ หาใช่ไปยืนประกาศความเป็นอริยะของตนเปล่าเปล่า ต่อหน้าคนเป็นพันๆแถวลุมพินีไม่ หก สิกขาบทที่หนึ่งแห่งมุกสาวาทวรรค ทรงบัญญัติว่า ภิกษุพูดปด ต้องปาจิตตีย์ เมื่อโพธิรักษ์ยกพวกมาจากหนองกระทุ่ม หลังจากประกาศแยกตนจากคณะสงฆ์แล้ว ไปปักกรดพักอยู่ โรงพยาบาลรามาธิบดี มีคนไปแจ้งทางวัดราชผาติการาม เพราะอ้างว่าเป็นพระจากวัดอโศการาม ทั้งๆที่ตนได้ลาออกไป บวชเป็นมหานิกายนานแล้วก็ตาม เมื่อตั้งสำนักสันติอโศกใหม่ โพธิรักษ์ประกาศให้ชาวบ้านทราบว่า วัดอโศการามเป็นสาขาของสันติอโศก พูดไปได้ตามสบาย โดยไม่ได้สังเกตว่า คนที่ฟังอยู่นั้น มีอุบาสิกาจากวัดอโศการามรวมอยู่ด้วย มีหรือที่เขาจะไม่นำไปบอกให้ทางวัดอโศการามทราบ เจ็ด พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ในมหาวรรคแห่งพระวินัยข้อที่เก้าสิบเอ็ดว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีพรรษาหย่อนสิบ ไม่พึงให้อุปสมบท รูปใดให้อุปสมบท ต้องอาบัติทุกกฎ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุมีพรรษาได้สิบ หรือมีพรรษาเกินสิบ ให้อุปสมบท โพธิรักษ์พรรษาประมาณห้าพรรษาเท่านั้น ก็ตั้งตนเองเป็นอุปัชฌายะแล้ว เมื่อมีคนท้วงติงในประเด็นนี้ โพธิรักษ์กลับอ้างว่า ตนมีคุณสมบัติถูกต้อง โดยไปอ้างเอาคุณสมบัติของผู้ที่สมควรเป็นอุปัชฌายะได้ในข้อที่เก้าสิบหก ของพระวินัยปิฎกเล่มที่สี่ เหมือนกัน โดยบอกว่าการกำหนดพรรษาเป็นข้อที่ทรงบัญญัติขึ้นภายหลัง ทั้งๆที่ทรงบัญญัติไว้ในข้อที่เก้าสิบเอ็ด พยายามอ้างอิงไว้ในหนังสือแสงศูนย์ ฉบับที่เจ็ด ปีที่สอง เฉพาะหัวข้อที่เรียกว่า สุกรปักสาม ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยองค์ห้า พึงให้อุปสมบท พึงให้นิสัย พึงให้สามเณรอุปถาก คือเป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้มีหิริ เป็นผู้มีโอตตัปปะ เป็นผู้ปรารภความเพียร และเป็นผู้มีสติตั้งมั่น แล้วมาสรุปเอาเองว่า คนมีคุณสมบัติของอุปัชฌาย์ ดังที่ได้ยกมา จะเห็นว่าแม้มีพรรษาไม่ครบสิบ และไม่ต้องได้รับการแต่งตั้งจากมหาเถรสมาคม พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้เป็นอุปัชฌาย์ได้ แน่นอน ไม่ต้องได้รับการแต่งตั้งจากเถรสมาคม พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้เป็นอุปัชฌาย์ได้จริง เพราะกรรมการมหาเถรสมาคมเกิดขึ้นโดยพระราชบัญญัติ ตราขึ้นภายใต้พระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้บังคับพระสงฆ์ในฐานะเป็นพลเมืองของชาติ ซึ่งประชาชนทุกคนภายในชาติจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่ใช่ว่าพอเป็นพระแล้วจะอยู่เหนือกฎหมายได้นะ ที่ไม่ควรลืมคือ โพธิรักษ์อ้างตนเป็นพระอริยะ ซึ่งต้องมีศีลบริสุทธิ์ อาบัติทุกกฎสำหรับพระอริยะแล้วเป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าพระอริยะสามารถละเมิดพุทธบัญญัติและกฎหมายได้อย่างที่ทำกัน ขอบอกว่าพระอริยะในลักษณะนั้นไม่มีในพระพุทธศาสนา ตามหลักความเป็นจริงแล้ว คุณสมบัติที่จำเป็นและขาดไม่ได้เลยคือ พรรษาจะต้องครบสิบหรือเกินกว่าสิบจึงเป็นอุปัชฌายะได้ เป็นเรื่องที่รู้กันทั่วไปแม้แต่เด็กๆที่เริ่มศึกษาพระพุทธศาสนาไม่นานนัก ยิ่งไปกว่านั้น โพธิรักษ์อ้างว่า ตนเองเป็นเลือดเถรวาทแท้ๆแล้ว จะพบว่าการเป็นอุปัชฌายะในนิกายเถรวาท ซึ่งมีเพียงประเทศไทย ลังกา พม่า ลาว เขมร เท่านั้น การตั้งตนเองเป็นอุปัชฌายะของโพธิรักษ์ในขณะที่พรรษายังไม่ครบสิบ จึงขัดแย้งกับ หนึ่ง พระพุทธบัญญัติที่ทรงกำหนดพรรษาไว้ว่าจะต้องครบสิบหรือเกินกว่าสิบในที่หลายแห่งในมหาวรรคแห่งพระวินัยจากข้อ เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป สอง ขัดแย้งกับพระบรมราชโองการ พระราชบัญญัติ ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ซึ่งพระในฐานะเป็นพลเมืองของชาติไม่อาจปฏิเสธได้ หนังสือแสงศูนย์ ฉบับที่เจ็ด ปีที่สอง ยังได้แสดงให้เห็นว่า ตนทำถูกต้องดีกว่าคนอื่น แม้แต่พระเถระที่ได้รับแต่งตั้งจากมหาเถรสมาคม ซึ่งท่านได้รับแต่งตั้งตามการบังคับของพระราชบัญญัติว่า ตรงกันข้าม หากพระรูปใด แม้ได้รับแต่งตั้งจากมหาเถรสมาคม ให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งได้กำหนดคุณสมบัติไว้ว่า จะต้องมีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสขึ้นไป มีพรรษาพ้นสิบ เป็นปริญญาหรือนักธรรมชั้นเอก ก็ตาม แต่หากไม่มีคุณสมบัติของอุปัชฌาย์ ดังที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้นั้น ก็ต้องถือว่าไม่พึงเป็นอุปัชฌาย์ อันที่จริง คุณสมบัติที่ว่านั้น เป็นคุณสมบัติตามพระราชบัญญัติ การพิจารณาแต่งตั้งพระเถระรูปใดให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านต้องตรวจสอบคุณสมบัติที่ตรงกำหนดไว้ในพระไตรปิฎกเป็นหลักด้วย แต่ผู้ที่ใช้ชื่อว่าธรรมบุตร บอกว่าได้คุ้ยมาจากพระไตรปิฎกในหนังสือแสงศูนย์ฉบับดังกล่าว ได้แสดงให้เห็นว่า หนึ่ง การตั้งตนเองเป็นอุปัชฌาย์ของโพธิรักษ์ ทั้งๆที่ขาดคุณสมบัติสำคัญ คือพรรษาไม่ครบสิบ ว่าเป็นความถูกต้อง แม้ว่าจะผิดทั้งพระวินัยและพระราชบัญญัติก็ตาม โดยได้สรุปไว้ในย่อหน้าต่อมาว่า ฉะนั้น การที่ว่าท่านโพธิรักษ์เป็นอุปัชฌาย์เถื่อน จึงเป็นการกล่าวตู่อย่างมีอคติ เพราะกล่าวตู่มาอย่างยกเหตุผลมาไม่ถูกกับเรื่องที่กล่าวตู่นั้น สอง สำหรับพระที่ได้รับแต่งตั้งจากมหาเถรสมาคม ตามเงื่อนไขระเบียบที่กำหนดไว้ในพระวินัยและกฎหมาย กลับถูกกล่าวหาว่าไม่พึงเป็นอุปัชฌาย์ แปลกไหม เลยไม่รู้ว่าใครตู่ใครกันแน่